สวัสดีครับผมพระบ้านยอดนิยม อี พี ที่ สี่ร้อยห้าสิบสอง ครับ มาใหม่หนึ่งชุดนะครับ ล่าสุดนะครับพระเก่าๆยอดนิยมบ้านๆนะครับ เพิ่งเหมามานะครับ ท่านที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอให้จบคลิปนะครับ ชมภาพเพิ่มเติมทางไลน์นะครับ สวยเก่าสมบูรณ์ครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ แอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ช่องทางนี้เลยนะครับในการติดต่อครับ ถ้าไลน์ไม่ขึ้นก็สแกน คิว อาร์ Code เข้าไลน์นะครับ เก่าๆบ้านๆครับ มาใหม่ๆนะครับ รายการแรกนะครับ สุดยอดหายากครับ เป็นพระกิ่งปวเรศนะครับ เป็นพระนาคปก ยุคโบราณนะครับ พบเจอได้น้อยมากนะครับ พระกิ่งปวเรศครับ พิมพ์พระนาคปก เจ็ดเศียรนะครับ สุดยอดพระเก่าสวยและสมบูรณ์ครับ เป็นกิ่งเก่าโบราณนะครับ มีโค้ดเม็ดงานะครับ ตรงนี้นะครับ กิ่งยุคเก่าครับ กิ่งปวเรศพิมพ์พระนาคปก สุดยอดหายากนะครับ พบเจอได้น้อยมากนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแห้งๆเก่าๆนะครับ สุดยอดพุทธคุณความสวยครับ มาใหม่ล่าสุดครับ แล้วก็ปลดตะคอเจ้าของมาเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับจำเป็นต้องใช้เงินนะครับ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรีรุ่นแรกปีศูนย์สาม เป็นเหรียญรูปไข่เนื้อทองแดงครับ สวยเก่าคมชัด รอยเลี่ยมใช้มานะครับ เหรียญยอดนิยมนะครับ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรีครับ ปีศูนย์สาม เนื้อโลหะนะครับ เก่าแห้งเดิมๆครับ จะมีริ้วจีวรนะครับ ในตำรานะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นรอยจากในบล็อกนะครับ เส้นสังคตินะครับ ที่พาดลงมานะครับ ซอกคอนะครับ เหรียญยอดนิยมนะครับ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรีครับ ปีศูนย์สามครับ สุดยอดประสบการณ์สูงนะครับ ผิวเดิมๆสวยๆเก่าๆนะครับ มาแบบนี้เลยนะครับ ได้ธรรมชาติสุดๆครับ เหรียญยอดนิยมรุ่นแรก หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ ต่อก็ด้วยเหรียญหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคนะครับ จังหวัดนครสวรรค์ เป็นเหรียญรูปไข่ หลวงปู่ศรีปีหนึ่งเก้าครับ เหรียญนี้สร้างเนื่องในงานที่ระลึกในงานผูกพุทธสีมานะครับ วัดเขาถ้ำบุญนาคครับ ปีหนึ่งเก้า เกจิเก่ายอดนิยมนะครับ หลวงปู่ศรีฉันทสิริครับ สวยเก่าคมชัดนะครับ ปีหนึ่งเก้าครับ เหรียญยอดนิยมนะครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญหัวแหวนธงชาติลงยานะครับ หลวงพ่อทบวัดชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ สุดยอดหายากครับ ยุค สองพันสี่ร้อยแปดสิบ กว่าๆนะครับ เจ้าของเดิมเลี่ยมเก็บไว้นะครับ สวยงามมากครับ เหรียญหัวแหวนธงชาติลงยาครับ สวยสมบูรณ์นะครับ หลวงพ่อทบวัดชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ มีชื่ออยู่ด้านหน้านะครับ ตรงนี้นะครับ หลวงพ่อทบวัดชนแดนครับ เหรียญหัวแหวนธงชาติ เลี่ยมเก่าเดิมๆนะครับ สวยงามคลาสสิกครับ เหรียญหัวแหวนสุดยอดหายากครับ ต่อไปก็เป็นชุดหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับเป็นพระหล่อโบราณนะครับพิมพ์รูปเหมือนท่านนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารเหล่า องค์นี้เป็นพระหล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะเก่าแห้งเดิมๆครับ หลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่จังหวัดระยองครับรูปเหมือน มีชื่ออยู่ใต้ล่างนะครับ รุ่นนี้จะมีทั้งเนื้อผงนะครับและเนื้อโลหะเก่า หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับ มาพร้อมกับพระขุนแผนนะครับหลวงปู่ทิมยอดนิยมครับสภาพบ้านๆเก่าๆสวยๆสมบูรณ์สุดๆนะครับ เหมาบ้านมานะครับล่าสุด หลังยันนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับจังหวัดระยอง เนื้อออก แดงๆนะครับองค์นี้นะครับมีคราบแป้งโรยพิมพ์เก่า สวยสมบูรณ์นะครับ หลวงปู่ทิมขุนแผนครับ ยอดนิยม วัดละหารไร่จังหวัดระยองครับ แล้วก็ชุดเล็กนะครับเป็นชุดพระปิดตานะครับหลังรูปเหมือนหลวงปู่ทิมนะครับรุ่นนี้น่าน่าจะสร้างประมาณปีหนึ่งเจ็ดได้มาพร้อมกันสามครบสามแบบสามอย่างนะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นรูปเหมือนนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับด้านหน้าเป็นพิมพ์พระปิดตานะครับ เนื้อทองแดงนะครับสวยเก่าคมชัด ได้มาสามองค์นะครับ เนื้อทองแดง แล้วก็ กระไหลเงินกระไหลทองครับองค์นี้เป็นกระไหลทองนะครับสวยงามมากครับหลังรูปเหมือนหลวงปู่ทิม น่าจะสร้างประมาณปีหนึ่งเจ็ดนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองครับครบสุดครบชุดนะครับครบเซต สวยเดิมนะครับกระไหลทองนะครับองค์นี้นะครับหลวงปู่ทิม พระปิดตานะครับหลังรูปเหมือน จับยากมากนะครับ อีกหนึ่งองค์ก็จะเป็นกระไหลเงินนะครับให้ชมชัดๆนะครับสวยงามครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองครับ มีชื่อ รายละเอียดนะครับบอกอยู่นะครับ เนื้อสามกษัตริย์นะครับเงินทองนาคกระไหลเงินกระไหลทองกระไหลนาคนะครับ ต่อไปก็มาชมพระสมเด็จองค์ที่หนึ่งของรายการนะครับบ้านๆเก่าๆที่สวยมาใหม่ๆครับลงรัก เก่ามากๆนะครับองค์นี้นะครับพระสมเด็จ องค์ที่หนึ่งของรายการครับ หลังก้างปลานะครับยุคโบราณครับ สุดยอดหายากนะครับพระสมเด็จหลังก้างปลา ชื่นชอบและสนใจนะครับติดต่อเข้ามานะครับลงรักเก่าๆแห้งๆสวยๆครับ เนื้อเก่าสุดๆนะครับพระสมเด็จหลังก้างปลาครับ องค์ที่หนึ่งนะครับของรายการพระสมเด็จต่อไปเป็นองค์ที่สอง พระสมเด็จเนื้อเก่าๆเดิมๆครับมาใหม่ล่าสุด เนื้อแห้งเก่าสุดๆครับ สมบูรณ์มากนะครับองค์นี้พระสมเด็จหลังภาษาจีนครับ ด้านหลังจะมีภาษาจีนนะครับ อ่านไม่ออกนะครับด้านหลังเป็นภาษาจีนน่าจะตั้งนะครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับพระเก่าโบราณนะครับ พระสมเด็จหลังภาษาจีน องค์ที่สองครับ ต่อไปก็เป็นองค์ที่สามของรายการนะครับ เนื้อที่สวยเก่าๆแห้งๆบ้านๆครับ ได้สวยงามนะครับพระสมเด็จองค์ที่สามครับ เนื้อเก่ามากๆครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจติดต่อกันเข้ามานะครับ พระขวัญใจมหาชนนะครับพระสมเด็จองค์ที่สาม เนื้อสวยแห้งเก่าครับ งดงามมากนะครับองค์นี้องค์ที่สามครับ ต่อไปก็เป็นพระซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับ เนื้อสวยเดิมครับเนื้อออก แล้วไม่จนครับ สวยสมบูรณ์มากๆครับไม่ผ่านการใช้นะครับ พระซุ้มกอ ต่อไปก็เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับจังหวัดพิจิตรพิมพ์ขี้ตา องค์เล็กๆน้ำหนักเบาครับลงรักปิดทองเก่า ด้านหน้านะครับเป็นพระเนื้อผง โบราณนะครับ รักเก่าๆแห้งๆนะครับเป็นรักร้อยปีนะครับท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ หลวงพ่อเงิน เนื้อผงคุกลักครับ พิมพ์ขี้ตาเก่า ต่อไปก็เป็นหลวงพ่อเพชรนะครับวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตร เป็นเนื้อชินนะครับโบราณ รุ่นใต้ฐานครับจังหวัดพิจิตร เนื้อสวยๆเก่าๆเดิมๆบ้านๆนะครับ รูปหล่อลอยองค์นะครับหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตร เป็นพระที่ถูกนำไปซ่อนไว้ใต้ฐานพระนะครับ หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรครับ เป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับเนื้อชินเก่าเดิมๆครับ ต่อกันด้วยพระขุนแผนนะครับ พายกุมาร องค์นี้พิเศษนะครับมีลง ชะแลกเก่าเดิมๆครับพระขุนแผนพายกุมารครับ เนื้อเขียวนะครับ เมตตามหานิยมสุดยอดครับพระขุนแผนห้าเหลี่ยม สุดยอดหายากนะครับพระขุนแผนนะครับ กุมารทอง อิริยาบถนะครับของพระขุนแผนนะครับ น่าจะเป็นการชงนมนะครับ สวยสมบูรณ์ครับมาใหม่ล่าสุดครับ ท่านใดที่เข้ารับชมและสนใจนะครับ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า สอง ห้า สอง หก ครับ พระเก่าๆสวยๆยอดนิยมบ้านๆ โดยเฉพาะพระซุ้มกอนะครับ เนื้อเก่ามากๆครับ มีรอยแห้งรอยย่นนะครับ ธรรมชาติความเก่า พระซุ้มกอกำแพงเพชร สวยและงดงามมากนะครับ สนใจรายการไหนทักกันเข้ามานะครับ ต่อไปก็มาชมเหรียญเก่าหายาก สองสี่แปดสี่ นะครับ เหรียญนี้นะครับ ผ่านการเลี่ยมพลาสติกเก่านะครับ สภาพใช้ เหรียญนั่งถือไม้เท้านะครับ หลวงพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ตครับ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมเนื้อทองแดงเก่าๆสวยๆครับ ท่านใดที่ศรัทธาบารมีหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับ เทพเจ้าแห่งแดนใต้อีกท่านหนึ่งครับ จังหวัดภูเก็ต ด้านหลังยังสวยเดิมนะครับ ด้านหน้าก็จะมีร่องรอยผ่านการใช้เก่า เหรียญเนื้อทองแดงครับ นั่งถือไม้เท้ากับพัดยศ หลวงพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ตครับ ของเก่าๆที่สวยบ้านๆนะครับ หลายรายการนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า สอง ห้า สอง หก ครับ ไปพบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม